ใช้ประแจหกเหลี่ยมทำการสอดล็อกหัวเกียร์ไว้ จากนั้นใช้ประแจบล็อก ขันน็อตยึดใบตัดหญ้าออก โดยการขันน็อตออก ให้ขันไปตามเข็มนาฬิกา เอาน็อตออก แล้วนำฝาครอบออก นำตัวจับใบออก นำใบตัดหรือจานเอ็นตัดหญ้าออก จากนั้นใส่ใบตัดวงเดือน แล้วใส่ตัวจับใบหรือประกับล่าง ใส่ฝาครอบ ขันน็อตยึดใบตัดเข้าให้แน่น โดยการขันน็อตเข้า ให้ขันทวนเข็มนาฬิกา ขันเข้าให้แน่น เมื่อขันน็อตยึดใบตัดหญ้าเข้าจนแน่นแล้ว ก็สามารถนำเครื่องตัดหญ้าไร้สายmasaru SCM 525N ไปทำการตัดหญ้าบริเวณที่มีก้อนหินเยอะได้เลย ไม่ว่าจะเป็นการตัดหญ้าในพื้นที่ที่มีก้อนหินเยอะ หญ้าป้องหนา หรือพื้นที่ที่มีกิ่งไม้ ก็สามารถใช้ใบตัดวงเดือนทำการตัดได้เลย ตัดง่าย ตัดได้ดี ตัดได้เร็ว ด้วยมอเตอร์ไร้แปรงถ่าน หรือมอเตอร์ brushless ความเร็วรอบ 6,000 รอบต่อนาที กำลังไฟฟ้า 2,400 วัตต์ ใช้งานได้ยาวนาน 2 เท่า ด้วยแบตเตอรี่ลิเธียมไอออน power turbo 20 โวลต์ 2 ก้อน น้ำหนักตัวเครื่องอยู่ที่ 1.68 กิโลกรัม ความยาวด้าม 175 เซนติเมตร มีสายสะพายและด้ามจับเสริม ช่วยควบคุมทิศทางในการตัด ลดความเมื่อยล้า เมื่อใช้งาน หรือเมื่อตัดหญ้าเป็นเวลานาน ปรับความเร็วในการตัดได้ โดยสามารถปรับความเร็วได้ 3 ระดับ พร้อมจอแสดงผล LED ปลอดภัยด้วยระบบปุ่มกด safety 2 ชั้น และมีบังใบ ใบบังหญ้า หรือกาดกระเด็นขนาดใหญ่ ช่วยป้องกันเศษหญ้า กิ่งไม้ หรือก้อนหิน ไม่ให้กระเด็นเข้าหาตัว และเมื่อตัดหญ้าเสร็จ หรือเมื่อใช้งานเครื่องตัดหญ้าไร้สายเสร็จ ให้ทำการถอดแบตเตอรี่ออกจากตัวเครื่องแล้วเสียบชาร์จ โดยการชาร์จแบตเตอรี่ ให้ทำการถอดแบตเตอรี่ออกจากตัวเครื่อง แล้วปล่อย หรือวางแบตเตอรี่ไว้ให้เย็นก่อนแล้วค่อยเริ่มชาร์จ และเมื่อชาร์จแบตเตอรี่เต็มให้ถอดแบตเตอรี่ออกจากแท่นชาร์จทันที ไม่ควรปล่อยหรือชาร์จแบตเตอรี่ทิ้งไว้ เพราะอาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้แบตเตอรี่เสื่อมเร็วได้ และเมื่อถอดแบตเตอรี่ออกจากแท่นชาร์จ หรือเมื่อชาร์จแบตเตอรี่เต็มแล้ว ก็สามารถนำเก็บได้เลย ง่ายๆครับสำหรับวิธีตัดหญ้าบริเวณที่มีก้อนหินเยอะ ด้วยเครื่องตัดหญ้าไร้สายmasaru SCM 525N แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ผม ชวนกร สวัสดีครับ